iPad จอแตกทำยังไงเรามีทางแก้ครับ ในกรณีที่กระจกแตกนะครับ iPad ที่เป็นจอชุดจอแตกแบบนี้สีไม่เพี้ยนนะครับทัชสกรีนได้ปกติหรือทัชสกรีนมีปัญหาสอบถามได้ตัวนี้เราสามารถลอกกระจกได้ครับเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เปิดเครื่องมา test ฟังก์ชันนะครับ test สีอันนี้สีมีจุด dead pixel หรือจอเสียจอเป็นเส้นไหมนะครับถ้าไม่เป็นเราก็มา test touch screen กันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็เลื่อนดูเลยครับค่อยๆไปนะครับผมเขาจะมีปัญหาในส่วนเรื่อง touch ไม่ไปหรือเปล่าอันนี้ touch เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการปิดเครื่องแล้วก็ใส่กระจกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา test จอเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับผมฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ก็จะมองเห็นแค่รอยนิ้วมือนะครับเดี๋ยวเราเช็ดกันก่อนเลย หลังจากที่ bubble เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูจอกัน อันนี้ก็ไร้ฟองอากาศ ไร้ฟองอากาศเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็มา test ในส่วนตัวจอกันได้เลย หลังจากที่เรา bubble เสร็จแล้วตัวจอไม่มีฝุ่นใดๆทั้งสิ้นไม่มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่เราก็ test จอกันนะครับอันนี้พอประกบแพรเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่แบตเตอรี่ทุกขั้นตอนนะครับจะแกะหรือจะใส่นะครับผมในส่วนเรื่องของจอเราก็ควรที่จะปลดแบตเตอรี่ก่อนเรียบร้อยเราก็มา test กันนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับเช็ดจอไปพลางๆนะครับ แล้วก็อันดับแรกเลยนะครับเราก็ test touch screen กันก่อนนะครับ ไหลลื่นดีไหมครับไม่มีหลุดเราก็มา test สีข้างในกันโอเคนะครับ สีเด่นสดใสกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้ลูกค้าแตกละเอียดมาเลยนะครับด้านขวา อันนี้เราก็ถอดแล้วก็ใส่ปุ่ม home ประกอบกับให้ลูกค้าได้เลยลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหาในส่วนของเรื่อง iPad iPhone ที่กระจกแตกหรือจอเสียจอเป็นเส้นคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับอันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ